ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งวันนี้ ในการฌาปนกิจศพร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ระเบียบพันเขียนนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีโดยท่านปฏิพลวิทย์เขตเวียกรรมท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์สำนางได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีและเป็นประธานจุดไฟประจุเพลิงและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านปฏิพลวิทย์เขตวิกรรมท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์สำนางให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรผืนสุดท้ายและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ และในวันนี้ได้รับความเมตตาจากประธานฝ่ายสงฆ์โดยพระธิการอเนกกิติปัญโยท่านเจ้าว่าวัดหนองแหวนกูบท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ่อยางได้ลงพิจารณาชักผ้าไตรบางสกุลผืนสุดท้ายและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ กับเมื่อประธานฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายสงฆ์นะครับได้จุดไฟดอกไม้จันทร์นะครับได้ เสร็จสิ้นนะครับกับนิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรนะครับทุกอารามนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับตามลำดับนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นซ้ายขวาลงด้านหน้าเพื่อที่จะให้ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้กล่าวขอบคุณ นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกปฏิพลวิทย์เขตวิทยากรรมนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์สำนางนะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะครับและกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระธิการอเนกกิติปัญโยท่านเจ้าวาดวัดหนองแหวนกูท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบล บ่อยางพร้อมด้วยพระธิการสมศักดิ์ปฏิสุทโธท่านเจ้าวาดวัดหนองกี่พระธิการบุญยงปิสวโรเจ้าวาดวัดดงแขวนพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และสามเณรทุกรูปนะครับที่ให้ความเมตตากับทางคณะเจ้าภาพนะครับและ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาร่วม ในการฌาปนกิจศพร่างวิญญาณนะครับของคุณแม่ระเบียบพันเขียนในวันนี้นะครับและกราบขอบพระคุณตัวแทนนะครับที่ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับเป็นตัวแทน ในการฌาปนกิจศพทุกท่าน นะครับในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน แม่คือผู้ให้กำเนิดบังเกิดบุตร มอบความรักบริสุทธิ์วิเศษสม โอ้แม่จ๋าลูกซึ้งค่าน้ำนม เลือดในอกแม่ผสมกันออกมา เลี้ยงดูลูกจนเติบโตถึงวันนี้ ลูกได้ดีเพราะแม่ไม่หน้า รักของแม่ลูกซาบซึ้งยังตรึงตา ลูกบูชาไว้ในกมล สองมือก้มกราบแนบแทบเท้าแม่ จิตแน่วแน่อุทิศทุนบุญกุศล มอบแด่แม่สุดที่รักผู้วายชน เกิดกี่หนขอเป็นลูกแม่ทุกชาติไป ขอให้ดวงวิญญาณแม่มีแต่สุข พ้นห่วงทุกข์พบกับวันอันสดใส ล่องลอยสู่สวงสวรรค์กลาลัย หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทิน อันพระคุณของแม่ที่มีแก่บุตร นั้นมากสุดจะประมาณเกินพลันไข ไม่อาจเปรียบเทียบได้กับสิ่งใด มีเพียงใจลูกระลึกสำนึกบุญ ลูกไม่มีสิ่งใดอาจแทนทศ พระคุณแม่ไม่หมดที่เกื้อหนุน เป็นผู้ให้ตลอดมาด้วยการุณ ให้ไออุ่นจากอกบออกมา ลูกเติบโตได้ดีชีวิเลิศ ด้วยความรักสุดประเสริฐของแม่นา มีโอกาสได้ขีดเขียนเรียนวิชา มีอนาคตก้าวไกลเพราะใจกัน ยามแม่พรากจากไปไกลสุดฟ้า ดวงวิญญาณสถิตไหนใจโศกสัน แสนห่วงหาอาลัยรักและผูกพัน อยากให้วัน หวนคืนมาชื่นชม แต่ไม่อาจเป็นได้ดังใจคิด ฟ้าลิขิตโชคชะตาพาคืนคม ทำได้เพียงอธิษฐานมือประนม ศีรษะก้มกราบแนบแทบสุดตา ขออุทิศต้นทุนบุญกุศล บันดาลดลให้สมมาตรปรารถนา นำดวงจิต วิทยาตุมาคาพ้น จากทุกข์ทรมานตลอดไป ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สถิตอย่างสวยสวรรค์จันลาใด ขออโหสิกรรมต่อกรรมใด หมดห่วงใย ในสัมปรายภพเถิด ลืมมือแม่เคยอุ้มแอบลูกแม่กบ เคยกอดอกกลมเกลียวอารมณ์ป้อน ลืมเสียงแม่เคยขับกล่อมให้หลับนอน ยามลูกอ้อนใส่เปแม่เหตุกว่า ลืมเสียงเพลงเก่าแก่ของแม่สิ้น นกขมิ้นเหลืองอ่อนจะนอนใน ลืมสายเปสายสวัสดิ์ขาดเยื่อใย เหมือนสายใยแม่ให้ลูกจะถูกดึง อันลูกแก้วหัวแหวนแสนดีนัก พ่อแม่รักปลื้มใจยิ่งหนักหนา ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์เลี้ยงลูกมา ลูกแก้วตาเชื่อพ่อแม่ทำแต่ดี ลูกทรพีมีแต่ทำความชั่ว เพราะว่าตัวใจต่ำตามสะทน ทำเรื่องเลวทรามเสียวงตระกูล ก่อเรื่องวุ่นให้พ่อแม่ต่อต่อไป ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ่ย ขอกราบไหว้บูชาพระคุณแม่ คุณเลิศแท้หาสิ่งใด ไหนจะเทียม ยามลูกคุณแม่นั้นคอยเฝ้าเตือน ยามแช่เจือนคุณแม่เราเฝ้าปลอบใจ ยามลูกทุกข์แม่คอยทุกข์เหมือนกับลูก จิตแม่ผูกอยู่กับลูกไม่เหือดหาย แม้ชีวิตของลูกนั้นพังมลาย จนวันตายจะไม่ขอลืมพระคุณ ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมนะครับในการฌาปนกิจศพของคุณแม่ระเบียบพันเขียนนะครับหรือคุณแม่แอล ในวันนี้ณเมรุสถานนะครับของวัดหนองแขวนกูบนะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดผิดพลาดนะครับลำดับขั้นตอนพิธีกรพิธีการ นะครับกับผมสทอาก็ต้องขอกราบประทานอภัย บรรดาพี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับท่านที่เดินทางกลับนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคงจะมอบให้กับทางด้านทีมงานอำนาจมิวสิกจากด้านโรงเรียนไม่ขับกล่อมดนตรีไทยพร้อมด้วย ทางทีมงานของสาวจากบ้านหนองแขวนกู่คงใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ขอกราบสวัสดีครับ
แล้วเจ้าภาพอีก สมาชิกอ่ะ ไอ้สทนั่นอีก หมา ไอ้อะ ไปเรียกเบอร์มัน
พูดในฉานเมื่อกี้ ยายพูดมันจากฐานเมื่อกี้เนี่ยอ่อน
มีไหมบ้าง
ไปจุดเลย ต้น
<laughs>
เดี๋ยวจบ สายมันสายปาด
ไป
ไปฟ้องที่ไหน หาเปิดมาหลายปี คนที่ปิดมันไม่มา คนที่ปิดอะเป็นเจ้าที่ตีเราเนี่ยครับเปิดไว้แล้วอ่ะ มันไม่ได้แล้วมันปิดไม่ได้แล้วมันให้ให้เท่ากับรัฐรัฐ ใช่ ต้องเปิดกันให้เปิดทั้งหมด ต้องให้เปิด ดีไม่ดีเพราะมันเป็นที่สปกด้วย ได้สปก
นายกแดงนะพี่แปลก
เพราะคนของบ้านเนี่ยมันบ้านแขวนเดียวเขาเกิดมา
สวัสดีครับ
เอาคุณโน้ตเนี่ย
ครับ
อ้วนจัง
ฉันยอมแพ้แก ยอมแพ้แก แค่ลาบ แค่ลาบ ขันยังโป๊กเป๊ะ แค่ลาบ